แต่นะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวคุณนั่นแหละ เป็นผู้ที่ควบคุมอารมณ์ได้นะคะคุณอย่าคิดนะคะว่าคุณควบคุมไม่ได้ และนี่คืออำนาจของคุณ 100% ที่จะต้องรับผิดชอบในการปกป้องจิตของคุณ ด้วยการที่นะคะรู้จักทันอารมณ์ เมื่อมันเป็นอารมณ์ไม่ดีต้องรู้จักรีบระงับภายใน 17 วินาที คืออย่าให้เกิน 17 วินาที หรืออย่าเกิน 15 วินาทีจะปลอดภัยนะคะโกรธได้แต่อย่าโกรธ 15 เกิน 15 วินาทีนะคะทำได้ไหมถ้าทำได้ perfect <laughs> ถ้าได้ทำได้สมบูรณ์แบบนี่คือกฎนะคะ17 วินาทีของอับราฮัมฮิกนะคะเดี๋ยวก็จะมาอธิบายทีหลังว่ามันสำคัญอย่างไรนะดังนั้นเรื่องอารมณ์เนี่ยคุณควบคุมตัวคุณเองได้อย่างแน่นอนนะคะและมีคุณคนเดียวเท่านั้นที่จะทำเช่นนั้น เพราะคุณคือผู้กำหนดชะตาชีวิตได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ